อ่ะโอเคเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเป็นเช่นเคยด้วยกันยินดีต้อนรับสู่เน่ง reaction มาเรียบร้อยแล้วอดใจไม่ไหวแล้วมีการประกาศกลางงานสำหรับเพลงที่น้องเหมยเป็น center ป้ายแดงจากอัลบั้มซิงเกิลที่ สิบสอง เพลง Next Girl บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โอ้ยตื่นเต้นมากแล้วไม่ต้องรอแล้วแม่จ๋าไปเลย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ทำไมต้องถ่ายท้องฟ้ามีอะไร ประกาศประกาศใช้สีธีม บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จากอัลบั้มเพลงที่ สิบสอง เพลง Next Girl คือเพลงอะไร อ่า member ก่อน Earth บี เอ็น เค รุ่นสาม พัน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เอ็กซ์ เอ็กซ์ น้องมีน บี เอ็น เค รุ่นสาม สาม สาม น้องปิ๊ง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เอ็กซ์ น้องนีนี่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แพนเค้ก บี เอ็น เค รุ่นสาม สาม สาม แม่ยู บี เอ็น เค รุ่นสอง สอง รัตตา บี เอ็น เค รุ่นสอง สอง เจดา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท น้องนาย บี เอ็น เค รุ่นสอง สอง อุ๊ยน้องโยเกิร์ตน่ารัก บี เอ็น เค รุ่นสามของเรานี่แหละน่ารักแองเจิล ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นิกกี้ บี เอ็น เค รุ่นสอง น้องเกรซ บี เอ็น เค รุ่นสาม น้องจิ๊บ บี เอ็น เค รุ่นหนึ่ง อุ้ยน้องเหมย center น่ารักที่สุดในโลกเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย น้องเหมยจะเลือกเพลงอะไร ก่อนที่ผมจะ reaction จุดนี้ ผมได้ส่ง ดี เอ็ม ไปหาน้องเหมยบ่อยๆเกี่ยวกับการเลือกเพลงเลือกให้ดีนะเหมยโอกาสไม่ได้มาง่ายๆสำหรับการเป็น center เราก็รู้ใช่ไหมเลือกเพลงที่เหมาะสมเลือกเพลงที่เหมาะกับคนไทยเลือกจังหวะที่มันโดนใจเลือกอะไรที่มันย่อยง่ายฟังง่ายเหมาะสมและมันน่าจะออกมาดีให้เลือกแบบนั้นน้องเหมยเลือกเพลงอะไร ขอสาวที่ โอ้เขาท่า อ่านว่ายังไงเนี่ยคินุโยริโมโต สุกิ อ่านว่ายังไงคิโนคิโนอุเนี่ยเหรอคิโนอุ โยริโมโมโตโมโตสุกิ คิโนอุ โยริ โมโตสุกิอะไรสักอย่างหนึ่งเพลงที่น้องเหมยเลือกคือเพลงนี้ วิมีรูปหัวใจไปหมดเลยฮะฟังจากครั้งแรกนะเพื่อนๆผมบอกก่อนผมครั้งแรกที่ได้ฟังเพลง ไม่ใช่เพลงครั้งแรกได้ฟังทำนองต้องบอกอย่างนี้ทำนองดนตรีมีความสดใสซาบซ่าเหมาะกับ center ของเราเป็นอย่างยิ่ง รูปหัวใจขึ้นเต็มไปหมดน่าสนใจเดี๋ยวต้องแอบไปฟังหน่อยว่าเพลงมันเป็นยังไง จบตรงนี้เลยใช่ไหมจบตรงนี้เลยขอดูชื่อเพลงก่อนเพลงนี้นะเพื่อนๆที่น้องเหมยจะได้เป็น center นะครับและจะได้เนื้อเพลงไทยมาลองฟังหน่อยซิเพลงออกมาเป็นแนวไหนอยากฟัง ทำนองดนตรีน่าสนใจมีความกรุบกริบมีความเหมาะสมสดใสแบบน้องเหมย
人混みの中でもすぐわかる。
ย่อยง่ายในท่อน A ละหนึ่ง ฟังง่ายๆ
その場所だけ光が差してるって。
เข้าท่า ฟังง่ายย่อยง่าย ไม่ซับซ้อนเรื่องจังหวะ
愛はいつも不思議な力、そこにあるだけで。
ทำนองที่ฟังง่ายเข้าใจได้คำไม่รัว
昨日より
จะได้เห็นน้องเหมยเป็น center เพลงนี้แล้วล่ะ น้องโยก็อยู่ในเพลงนี้ด้วยล่ะนั่นล่ะ
彼女とかいるのかな、もし
น่ารักแน่ๆ อุ้ย ต้องซื้อเยอะๆซะแล้วสำหรับสิ่งนี้ พอมองเห็นภาพเลยอะ เหมือนจะมองอุ๊ยใครน่ารักเหมือนจะมองเห็นภาพน้องเหมยอยู่ในเพลงนี้เลยว่ามันก็เหมาะสมแล้ว
好きすぎて
เฮ้ยใครนะอืมน่ารักนะเนี่ย ใช้ได้
街角狙ったようにこのタイミングで会うなんて
ย่อยง่าย
思い出せない。明日とか来月とかどれくらいメロメロかな。
โอเคนะ
好き会うたびに惹かれる友達でいたいのにもう。
โอเคประมาณนี้เมื่อกี้เราได้ดูตัวอย่างฟังทำนองฟังเนื้อร้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นดูสไตล์ เอ็ม วี ดูดูแอบดูท่าเต้นท่อนฮุกนิดหน่อยเหมาะสมกับน้องเหมยเป็นอย่างยิ่งเหมาะสมกับน้องโยเป็นอย่างยิ่งยวดฟังง่ายดนตรีฟังบีทแบบชัดเจนค่อยๆไปเรื่อยๆเต้นแบบน่ารักสไตล์ ที่เราคุ้นเคยแน่ๆโอเคถูกใจผมเป็นอย่างยิ่งเลือกเพลงได้โอเคชัดเจนแล้วมันก็เหมาะสมกับน้องแล้วสำหรับ แม่สาว center ป้ายแดงน้องเหมยขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากหนึ่งของ channel กันไว้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับผม ต้องอย่างนี้น่ารัก